การถามการตอบปัญหาจึงเป็นของสำคัญ ดังที่มีมาแล้วตั้งแต่ครั้งพุทธกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกแม้แต่พวกทวยเทพเทวบุตรเทวดาเขายังต้องมาถามปัญหา <coughs> แต่ เขาถามปัญหานั้น มันจะมีหัวหน้านะ พวกทวยเทพทั้งหลายมา เขาจะมีหัวหน้า ฝากปัญหาหรือชี้ปัญหากับหัวหน้าให้หัวหน้านำ มาทูลถามพระพุทธเจ้า พระองค์จะทรง ตอบ ให้เข้าใจทั่วถึงกันทั่วถึงกัน นี่เรียกว่าการถามปัญหาของเทวดาเขาไม่ได้ถามสุ่มสี่สุ่มห้า พวกเทวดาจะมีมากขนาดไหนนี่เงียบนะ จะมีตั้งแต่หัวหน้าเทวดานี่เคารพหัวหน้ามากทีเดียว เคารพจริงๆคอยฟังหัวหน้าตลอด เพราะหัว ทาง รายใดรายใดมีข้อข้องใจก็ พูดหรือว่าฝากปัญหาถ้าพูดภาษาเราว่าฝากคือทางนี้ยับปั๊บทางนั้นรับกันแล้วออกแล้วเข้าใจไหม อันนี้มันพูดไม่ได้ ภาษาของคนกับภาษา ของเทวบุตรเทวดาซึ่งเป็นกายทิพย์นี้จึงต่างกันมากด้วยเหตุนี้เอง เวลาท่าน แสดงแก่พวกเทพเทวบุตรเทวดาชั้นใดก็ตามท่านจึงไม่มาเกี่ยวกับมนุษย์ ท่านจะเป็นภาษาใจภาษาธรรมจะออกรับกันพับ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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่มีเวลาไม่มีคำที่จะมาโต้แย้งโต้แย้งโต้เถียงกัน คอยฟังเป็นลำดับลำดาไปนี่เรียกว่าระหว่างเทวดากับพระพุทธเจ้าหรือครูอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญโต้ตอบปัญหาซึ่งกันและกัน จากนั้นท่านก็อบรมแนะนำสั่งสอนนี่ การเทศสอนพวกกายทิพย์ท่านสอนอย่างนั้น ยกตัวอย่างขึ้นมาอัตถเตเทปัญหากัน ทรงตอบปัญหาและแนะนำสั่งสอนเทศนาวการแก่พวกทวยเทพทั้งหลาย นี่เรียกว่าทั้งเทศนาวการทั้งแก้ปัญหา มีมาโดยเฉพาะ ท่านก็ทำหน้าที่โดยเฉพาะ <coughs> ทีนี้เวลาจะเทศสอนประชาชนที่เป็นกายหยาบท่านก็สอนเป็นอย่างที่เราสอนกันเวลานี้เป็นขั้นขั้นตอนด้วยเหตุนี้เวลาท่านสอนประชาชนท่านจึงไม่ได้นำเรื่องราวของเทวบุตรเทวดามาพูดมาเกี่ยวข้องกัน เวลาท่านเกี่ยวข้องกับ พวกเทพเหล่านี้ท่านก็ไม่เอามนุษย์ไปเข้าไปเกี่ยวข้องหน้าที่คนละหน้าที่อาจทำคนละสัตว์ละส่วนเป็นอย่างนั้นให้พาเข้าใจนะ สอนเทวดากับสอนมนุษย์นี้ ก็กับ สอนคนละประเภท นี่เท่านั้นแหละ แล้วที่นี่ไอ้พวกตาบอดพวกขนโค ขนโคมีมากไหม โคตัวหนึ่งมีเขากี่เขา เคยเห็นโคมีถึง3เขา4เขาไหม โคตัวไหนปู่โคย่าโค ลูกหลานโคก็มีแต่2เขาแล้วเขาดีไม่ดี เขาเรียกว่าโค อะไร เขาเรียกอะไรไม่มีเขานั่น โคหัวโล้นเหรอ อย่างนั้นอีกด้วยซ้ำจะให้เป็น3เขา4เขาไม่มี นี่แหละมีน้อย แต่ขนโคนี่เต็มตัวเต็มตัวนี่พวกเรานี่พวกขนโค ธรรมะพระพุทธเจ้าจึงกระจ่างแจ้งครอบแดนโลกธาตุ ต่อ มนุษย์ ของเราที่เป็นขนโคคือพวกตาบอดเนี่ยมันไม่ยอมฟังเชื่อไม่ยอมเชื่อมันยังบอกว่าเทวบุตรเทวดาไม่มีนี่หัวชน ต้นเสาไปอย่างนั้นตลอดนี่แหละที่ว่าหนาพวกขนโคนี่พวกหนามากนะ พวกเขาโคนี่พอมีทางที่จะขยับขยับฟังแล้วแก้ไขดัดแปลงตัวเองไปเรื่อยๆเรียกว่า จะเพิ่มเขาโค ให้เขาโคใหญ่ขึ้นโตขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วขนโคก็ของคนนั่นก็จะค่อยลดลงลดลงเขาโคก็จะเพิ่มพูนขึ้นเข้าใจไหมให้เราเห็นซะบ้างที่ว่าโคตัวหนึ่งมีเขาเต็มหัวมัน เราเคยได้ยินตั้งแต่โคตัวหนึ่งมีขนเต็มตัวมัน <laughs> ก็ ไอ้เขามันไม่มีมีสองเขาเอาให้เห็นในภาคปฏิบัติของเรา ให้มีเขาโคเต็มตัวคำว่าเขาโคเต็มตัวได้แก่มรรคแก่ผลที่ปฏิบัติตามอรรถธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเพิ่มคุณงามความดีมรรคผลขึ้นมาสุดท้ายจิตใจนี้ มีตั้งแต่ความสว่างเขาโคเต็มตัวรอบด้านเข้าใจหรือ นี่คือเขาโคพระพุทธเจ้าเพียงเขาโคเทียบกับเขาโคเพียงพระองค์เดียวสอนพวกขนโคนี่มากขนาดไหนฟังที่น่ะนี่ละเขาโคจึงมีคุณค่ามากให้พยายามเอาเขาโคตัวให้ดีฝึกฝนอบรมเขาโคเสี้ยมแหลมเขาโคลงให้แหลมปิดฟาดกิเลสขาดสะบั้นพุงทะลุเข้าใจไหมไปเรื่อยๆนะ เนี่ยพูดไปมาลืมแล้ว อันนั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วมีอะไรอีกล่ะ
ไม่มีครับ
นี่พูดเรื่องพวกเทพพวกอะไร คือพวกเทพกับพวกเรานี่ ถ้าพูดถึงเรื่องมนุษย์นะ มนุษย์เราในโลกนี้มีกี่พันล้าน เทพบุตรเทวดาเพียงชั้น ในชั้นหนึ่งเพียงเท่านั้นก็มีมากยิ่งกว่ามนุษย์แล้วเรายัง อวดอ้าง อวดกล้ามอยู่เหลือในความโง่ของตนว่าเทพบุตรเทวดาไม่มีก็ถ้าไปเหยียบหัวพระพุทธเจ้านั่นเอง เหยียบหัวพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยพระสาวก ทั้งหลายผู้เชี่ยวชาญในทางนี้ด้วย เป็นของดีไหม คิดออกแง่ไหนมุมใดมีแต่เหยียบหัวพระพุทธเจ้า เหยียบหัวพระธรรมที่สอนไว้โดยถูกต้อง เหยียบหัวพระสงฆ์ ที่เป็นธรรมชาติที่เลิศเลอของเราตลอดเวลาด้วยความคิดผิดพลาดลบล้างคำสอนพระเจ้าในหัวใจของเราที่เป็นเทวทัตนั้น ให้แก้ตัวเทวทัตให้ดีนะสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมอันผู้พระมี ตรัสไว้ดีแล้วตรัสไว้ชอบแล้ว คือไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขว่าไม่ถูกหรือบกพร่องไป ในคำสอนของพระพุทธเจ้าถูกต้องทุกอย่างที่มันบกพร่องก็คือตัวของพวกเราเอง มองดูคนคนหนึ่งมันไม่ได้เต็มบาทมีแต่คนบกพร่องเต็มเนื้อเต็มตัว บกพร่องในความถูกความดีงามทั้งหลายแต่ความผิดพลาดนี้เต็มตัวตัวคือพวกเราเอง ให้พากันไปแก้ไขดัดแปลงตัวเองนะอย่าไปมองกับพระพุทธเจ้า ในทางที่ไม่ดีซึ่งจะทำลายตัวเองอย่าไปมองพระสงฆ์สาวกเรียกว่าอย่าไปมองธรรม ที่ท่านสอนไว้ด้วยความถูกต้องแล้ว ว่าผิดนั้นพลาดนี้ถูกนั้นไม่ถูกนี่ลบล้างนั้นลบล้างนี้ ให้ยิ่งกว่าที่จะมาลบล้างความผิดความผิดพลาดของตัวเองด้วยความคิดความเห็นคำพูดคำจากิริยาแห่งการทำทั้งหลายซึ่งมันเป็นของเลวร้ายประจำตัวของเราทุกคนทุกคนออกโดยลำดับลำดานะเข้าใจ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะมีแต่เขาโคมีแต่ขนโคเต็มตัวเต็มตัวนะ เข้าใจเหรอเอาละเอาแค่นั้นที่นี่มีอะไรอีกว่ามาอีก แล้วมีอะไรอีกอ่ะ
ไม่มีครับ
นี่ก็หยุดละ ป่านนี้หยุดละ เอามา
พระป่านัสลาเจ้าค่ะพ่อหลวงตา1,579 บาท แล้วก็อีก1 ดอลลาร์เจ้าค่ะ
ฮะ
พระป่านะ
1,500เอาอันนี้ให้รางวัล เอาเลยเนี่ย นี่พอเข้าใจแล้วนะวันนี้ที่อธิบายต้อง เอาวางเลยเอา หากันเข้าใจทุกวี่ทุกวันไปควรจะดีขึ้นเรื่อยๆนะพวกเรานะ <coughs> นี่ขอให้ทราบและชัดให้ถึงใจด้วยอันหนึ่งนะฟัง
50
พระพุทธเจ้า พระสงฆ์สาวก และธรรมของพระพุทธเจ้าหรือธรรมธาตุไม่ใช่บอยของเราทั้งหลายนะ เป็นยอดเจดีย์ที่ควรจะกราบไหว้ ด้วยความเคารพนับถือและปฏิบัติตามท่านเข้าใจเหลือให้จำคำนี้ให้ดี ไม่อย่างนั้นจะเหลวแหลกไปเรื่อยไม่เห็นเรื่องธรรมของพระเจ้าเป็นของสำคัญนั่นแหละเสียตรงนั้นเสียไปทุกวัน แล้วไม่หนำซ้ำเอายกตัวอย่างอีกอย่างเราเทศสอนพี่น้องทั้งหลายนี้เป็นเวลา5 ปีกว่ามาแล้วที่สอนอย่างเปิดเผยเต็มเม็ดเต็มหน่วย อันนี้เราก็พูดตรงๆเราไม่ใช่เป็นบ่อยของพี่น้องทั้งหลายนะ เราตั้งหน้าตั้งตามาสอนด้วยความเมตตาขอให้ยึดธรรมนี้เป็นเครื่องปฏิบัติดัดแปลงตัวเองบืนตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นจะเป็นความถูกต้องดีงามบ้านเมืองเราจะสง่าราศีด้วยการฟังอรรถฟังธรรมฟังเสียงครูเสียงอาจารย์นะเอาละจุดนี้เป็นจุดสำคัญมากฝากอันนี้ไว้นะ
สาธุ
เอาละ